อ่ามาต่อ อี พี นี้นะคะกับการ ขึ้นสเต็ปก็คือขึ้นมานั่งสร้างกล้ามเนื้อต้นขานะคะกล้ามเนื้อต้นขาที่เราสร้างมาเนี่ยมันจะช่วยเผาผลาญพลังงานนะได้ ถ้าเราสร้างแล้วเรามีกล้ามเนื้อนะเราจะในระหว่างวันนะมันก็จะเผาผลาญพลังงานไปเรื่อยๆนะกล้ามเนื้อนะโอเคไปดูกันเลย มา ก้าวขึ้นก้าวลงช้าๆนะแบบไม่ยากเลย เอาแบบช้าๆก่อนตอนแรก <laughs> ทำแบบช้าๆ ตอนแรกทำแบบช้าๆใช่ไหมแล้วเราก็จะทำแบบช้าๆไปเรื่อยๆมาดูว่าจะได้กี่นาทีวันแรกเนาะมันก็จะแบบ เหนื่อยๆหน่อย มาอยากหานี่เลย นับจำนวนครั้งก็ได้ หก เอาเป็นเซตละห้าสิบ สิบห้า เอาเป็นเซตละสามสิบก่อนแล้วกันวันแรก ใช้ได้ ไม่ธรรมดานะทุกคน มันใช้กล้ามเนื้อขา เหนื่อยมาก พักเสร็จ โอ้ ไม่ธรรมดานะ หรือว่าเราเริ่มแก่มันก็เลยแบบ เหนื่อย จริงๆใช้คำว่าเริ่มไม่ได้แล้วนะ สี่สิบอัพนี่คือไปแล้ว ต่อเซตสองนะเราจะเปลี่ยนเป็นเอาขา ข้างซ้ายขึ้นก่อน สามสิบไป แกว่งแขนช่วย ครึ่งทางครึ่งทาง เหนื่อยเนี่ย เดินเดินเดิน เราเปลี่ยนเอาเท้าซ้ายเท้าขวาขึ้นนะคะเพราะว่า เท้าข้างไหนที่ขึ้นก่อนนะ มันจะ ใช้พลังงานเรา ก้าวขวาขึ้นก่อนก็ขวาใช้แรงเยอะ สลับเป็นอีกเส้นหนึ่งซ้ายขึ้น ระหว่างเซตก็ เดินรีแลกซ์หรือเราจะ ยืดกล้ามเนื้อก็ได้ ขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำนะ โอเค เซตที่สองนะคะไปแล้ว มาดูว่าวันนี้เราจะไหวกี่เซต วันแรก ก็น่าจะไหวแค่เต็มที่สามเซตนะ ผมก็ยาวแล้วทุกคนต้องไปตัดแล้วเนี่ย โอเค เซตที่สาม ไป ใครยังไม่มีกิจกรรมทำนะคะก็ นำเสนอกิจกรรมนี้เลยง่ายๆขึ้นบันไดบ้าง สร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะไป เซตที่สามนี่ขอเป็นสลับ ขึ้นขวาแล้วมาขึ้นซ้าย โอเคทุกคนเซตสามนี่มันเริ่ม ระบบหายใจเริ่มอยู่ตัวแล้ว ทำได้ดีขึ้นนะคะก็ เซตหนึ่งเซตแรกเราเป็นขวาขึ้นเซตสองซ้ายขึ้นเซตสามเนี่ยเป็นสลับโอเคใช้ได้ กับวันแรกที่ มีการออกกำลังกายนะคะทุกคน พักเบรกคุยกันก่อน ขึ้นลงบันไดได้ประมาณ สามสิบนาทีก็ถือว่าโอเคนะคะแล้วก็ มาต่อด้วยขึ้นสเต็ป มานั่งตรงบันไดตรงตรงที่นั่งนะคะอีกประมาณ สามเซตก็ถือว่าโอเคนะคะวันนี้ ถือว่า finish บรรลุตามเป้านะแต่ก็อยากจะทำแบบบ่อยขึ้น ในสัปดาห์นึงก็ อยากทำได้สักสามนะแต่ว่ามันไม่มีเวลา ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ ช่วงเย็นก็น่าจะ เป็นเป็นปั่นจักรยานนะ ที่จักรยานออกกำลังกายที่อยู่ในห้องนะก็วันนี้ก็ เยี่ยมนะคะใครที่ยังไม่มีกิจกรรมทำก็ แนะนำแล้วก็เชิญชวนมานะ ตอนนี้อยู่นิ่งไม่ได้เพราะต้องคูลดาวน์เดี๋ยวเราก็จะ ยืดกล้ามเนื้อนะยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ จิบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ พักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเสร็จแล้วเราก็จะกลับไป ทานอาหารเช้ากันนะคะก็ ฝากกดติดตามนะคะช่อง ฮักสุขภาพ channel ด้วยนะคะก็มีกิจกรรมทั้งเล่นกีฬา ของเด็กๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะถ้ามีเวลาก็จะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ ดูให้จบ ไม่ทิ้งโฆษณานะทุกคนโอเคบ๊ายบายฝากออกกำลังกายด้วยนะฮักสุขภาพ channel